สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆ แล้วก็สวัสดีท่านผู้ปกครองนะคะ เด็กๆคะมาพบกับคุณครูพลอยอีกแล้วนะคะ ดูสิคะว่าสัปดาห์นี้นะคะ เราจะเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรนะ เป็นเรื่องที่น่าสนุกแล้วก็ตื่นเต้นมากๆเลยนะคะครูพลอยแอบแอบเฉลยให้นิดนึงนะคะ สัปดาห์นี้นะคะ เด็กๆจะได้เรียนรู้ในหน่วยของ ดินแดนแสนสนุก เอ๊ะ ชื่อหน่วยทำไมน่าตื่นเต้นจังนะคะ สัปดาห์นี้นะคะเราก็จะเรียนกันในเรื่องของดินแดนแสนสนุกนะคะ ซึ่งเนื้อหาที่เราจะเรียนกันในสัปดาห์นี้นะคะเด็กๆค่ะก็จะเป็นในเรื่องของการท่องเที่ยวถูกต้องแล้วค่ะ ซึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาเราเรียนรู้ในเรื่องของการท่องเที่ยวในประเทศไทยไปแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวสัปดาห์นี้นะคะ เรามาเรียนรู้ในเรื่องของเที่ยวต่างประเทศกันบ้างนะคะ ซึ่งที่ครูพลอยเคยบอกว่าในโลกของเราเนี่ยมีหลายประเทศมากมายเลยถูกไหมคะเด็กๆคะนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าในสัปดาห์นี้นะคะ เราจะได้ไปท่องเที่ยวประเทศอะไรบ้าง
ฉันคือเมฆ ฉันคือเมฆ ลอยไปลอยมา อยู่บนฟากฟ้า ลอยไปลอยมา ลอยมาลอยไป ฉันเกิดขึ้นจากไอ้น้ำน้อย ที่ลอยขึ้นบนนภา แล้วเจออากาศที่เย็นเย็น ฉันเย็นฉันจึงเข้ามา เข้ามารวมตัวกัน มาผูกสัมพันธ์เป็นเมฆ
ประเทศออสเตรเลียนะคะเด็กๆคะเป็นประเทศนะคะที่ใหญ่เป็นอันดับหกของโลกเลยนะคะ ออสเตรเลียนะคะเป็นเมืองแห่งดินแดนของจิงโจ้นะคะ แล้วก็หมีโคล่านะคะ ที่มีเสน่ห์ดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วมุมโลกเลยนะคะ ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจแล้วก็น่าไปนะคะเมืองหลวงนะคะของประเทศออสเตรเลียนะคะ มีชื่อว่าเวียนนานะคะ และวัฒนธรรมศาสนานะคะของประเทศออสเตรเลียก็คือผู้คนส่วนใหญ่นะคะ ที่เขานับถือศาสนาเนี่ยก็จะเป็นศาสนาคริสต์เป็นหลักเลยก็คือเป็นลำดับหนึ่งเลยค่ะ ซึ่งรองจากศาสนาคริสต์นะคะ ก็จะเป็นศาสนาอิสลามนะคะในส่วนของการปกครองนะคะของประเทศออสเตรเลียนะคะ ก็มีการปกครองในรูปแบบของประชาธิปไตยค่ะ